ทักษอรถึงพ่อของลูกเรียกได้ว่านักแสดงสาวแอปทักษออนคุณแม่คนสวยได้ให้สัมภาษณ์ถึงโมเมนต,ต์น่ารักน่ารักกับน้องปีใหม่พร้อมทั้งถามเรื่องที่อดีตสามีส่งการเตชนะนรงมีความคิดอยากแต่งงานอีกครั้งกับแมทหลังๆปีใหม่เขาดูเป็นสาวหวานบ่อยขึ้นเป็นวาระโอกาสค่ะเพราะว่าในชีวิตประจาวันเขาไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะ ปกติเขาคือคักมากแต่ว่าถ้าเป็นวาระโอกาสก็เป็นไปตามวาระโอกาสค่ะวันแม่ปีนี้คาดหวังอะไรขนาดไหน พูดง่ายๆนะลูกนะให้แม่พูดน้อยลงแค่นั้นก็พอแล้วความจริงก็คือหนูเป็นเด็กดีอยู่แล้วทุกวันนี้เรามีความสุขกันอยู่แล้วราบรื่นดีทุกวันนี้แอปมีความสุขมากๆอยู่แล้วสิ่งต่างๆที่น้องเปลี่ยนไปตามพัฒนาการตามระบบเช่นเดี๋ยวนี้มีข้อโต้เถียงและมีเหตุผลของตัวเองมากขึ้น แม่ก็ต้องพูดมากขึ้นซึ่งเอาง่ายๆเหมือนเราก็ต้องพูดยากขึ้นค่ะต้องอธิบายเยอะแต่ว่าเรื่องนี้เราแม่ลูกจะต้องผ่านมันไปด้วยกันค่ะก่อนหน้านี้สงการออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องแมวว่ามองไปถึงเรื่องแต่งงานหลายคนห่วงความรู้สึกเรา ขอบคุณที่เป็นห่วงความรู้สึกค่ะแค่นั้นตอบอะไรไม่ได้ล่าสุดสงการให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าตัวเขาก็ยังไม่กล้าพาน้องไปเจอเมทดเพราะเกรงใจแอปตัวเราเองสะดวกไหมถ้าเขาจะเจอกันอันนี้คือสิ่งที่สงการพูดใช่ไหมคะขอบคุณมากๆเลยค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีสิ่งหนึ่งที่คุณพ่อ จะนึกถึงความรู้สึกลูกขอบคุณเขามากๆแสดงว่าเขาแคร์ความรู้สึกลูกอึดอัดไหมเวลามีข่าวถึงฝ่ายนูน้นคนก็ต้องพุ่งมาถามที่เราตลอดจริงๆเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยแล้วเพราะภาพมันก็ชัดเจนทุกวันนี้มีความสุขกับลูกแล้วงานค่ะเพราะตอนนี้เรามีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตหลายอย่างได้เห็นข่าวไหม เห็นบ้างทุกวันนี้ก็ทำงานทุกวันและออกมาเจอผู้คนมากมายปฏิเสธไม่ได้ว่าจะไม่ทราบข่าวหรืออะไรแต่แอปไม่มีความเห็นค่ะอย่างที่บอกตอนนี้อยู่ในสถานะคุณพ่อคุณแม่ที่ดีของปีใหม่แล้วแต่ชีวิตใครชีวิตมันหมายถึงว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็นใดๆ มีข่าวว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งอยู่เราก็ต้องโทรเช็คตลอดเวลาน้องปีใหม่ไปหาคุณพ่อหรือคุณปู่ไม่ต้องโทรเช็คค่ะเพราะปีใหม่อยู่กับพี่เปิ้ลตลอดเวลา พี่เปิ้ลคือเลขาดูแลให้ตลอดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะถามคือไปทำอะไรที่ไหนไม่ใช่ตลอดเวลาแค่เป็นห่วงเท่านั้นเองส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ถามเพราะไปกับพี่เปิ้ลเราไว้ใจพี่เปิ้ลอยู่แล้วในการดูแลไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนกิจกรรมอะไรพี่เปิ้ลก็จะดูแลน้องได้ดีที่สุดอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ